สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ อยู่กับสาว Rissty พาเลาะในช่อง YouTube เนาะ มื้อสาว Rissty พาเลาะมีโอกาสได้มาวัดด่านพระอินทร์นะคะ มาขอโชคขอลาภกับสาว Rissty พาเลาะกับน้องพลอยคนสวยค่ะพี่น้อง FC นะคะ นี่ค่ะ น้องพลอยคนสวยกำลังจุดธูปขอพรเนาะ ขอเลขขอหวยนะคะ สาว Rissty พาเลาะก็มาขอพรคือกันค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตอนนี้สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม นี่ค่ะ สาว Rissty พาเลาะจะพา FC มาดูด้วยกันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศวัดนะคะ
เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยแล้วก็สบายใจแล้ว
สวยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะบรรยากาศวัดนะคะ
ได้เลย ตอนนี้กำลังขอได้
นี่ค่ะพี่น้อง FC ตอนนี้อยู่กับสาว Rissty พาเลาะนะคะ นี่ค่ะวัดด่านพระอินทร์นะคะ สาว Rissty พาเลาะก็มาครั้งแรกเนาะค่ะพี่น้อง สวยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากบรรยากาศนะคะ อุ้ยพี่น้องงามมากเลยนะคะ มาเบิ่งกับสาว Rissty พาเลาะ พู้น มีช้างด้วย เจดีย์สวยนะคะ บรรยากาศล้อมรอบ แบบสวยงามค่ะพี่น้อง FC นะคะ มากับสาว Rissty พาเลาะในช่อง YouTube นะคะ มื้อนี้ค่ะ สาวน้องพลอยเพิ่นมาขอโชคขอลาภนะคะ สาว Rissty พาเลาะก็มาคือกันค่ะ FC นี่ค่ะ FC ที่ยังไม่เห็นก็มาได้ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่นิคมคำสร้อยนะคะ นี่ค่ะ วัดด่านพระอินทร์นะคะ มันมื้อเช้าเพิ่นก็มาบวงสรวงนะคะ ผู้เพิ่นถืกเลขหลายๆ นะคะ เพิ่นก็มาบวงสรวง มา แก้บนเพิ่นนะคะ สาว Rissty พาเลาะก็สิถืกคือกันล่ะค่ะ งวดนี้ สาว Rissty ก็สิมาคือกันเนาะ <laughs> สาว Rissty พาเลาะว่าศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็มานำกันค่ะ FC เนี่ยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ขอพรบนบานศาลกล่าวได้หมดเลยนะคะ กับสาว Rissty พาเลาะ วันนี้วัดด่านพระอินทร์นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ FC ที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ